คือถ้ารู้อย่างเงี้ยตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์แรกๆป่านเนี้ยเราเป็นเศรษฐีไปนานแล้วเว้ย <laughs> เอาจริงๆว่าคือเราไม่รู้เลยว่ากระป๋องที่เขาทิ้งกันอ่ะ มันขายได้เงินเยอะมากจนเราแบบวันนึงเก็บแล้วเราไปขายแล้วแบบเฮ้ยมันได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอจนเราแบบเวลาเจอกระป๋องเราก็จะสะสมมาเรื่อยๆจนได้แบบถุงเท่าเนี้ยเท่าตัวเราอะเกือบเท่าอะอะแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปขายกัน ซึ่งกระป๋องพวกนี้นะคะ เราสามารถเอาไปขายได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปหรือ Kiwi Joker อะไรเงี้ยเขาจะมีตู้วางขายไว้อยู่ตู้หน้าตาแบบนี้จะเขียนว่า pant เนาะซึ่งปกติเวลาเราซื้อน้ำดื่มอะ เขาจะคิดราคากระป๋องเราด้วย ซึ่งเราก็สามารถเอามาขายคืนเอาเป็นเงินตัวเองได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกทิ้งมากกว่าอะไรเงี้ย เราก็คือเลือกเก็บค่ะ แล้ววันนี้โชคดีมีคนมาแขวนเพิ่มให้อีกถุงหนึ่งด้วย โอ้ my god ไม่รู้จะดวงดีไปไหน เราก็ทำการหยอดหยอดหยอดลงไปในตู้นะคะ ได้มาหมด สามร้อยหกสิบสาม โครน ก็คูณสามเข้าไปประมาณพันกว่าบาทวันนี้ ชื่นใจ เราเอามาแลกหน้าเคาน์เตอร์ เวลาได้ยินสิ่งนี้แล้วก็ อ๋อ ชื่นใจ นั่นแหละ คนอื่นจะมองว่ามันเป็นเงินเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเกิดเราเก็บสะสมเล็กสะสมน้อยไปเรื่อยๆอ่ะ จากเหรียญมันก็จะกลายเป็นแบงค์เว้ยแก คือไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงนะทุกคน